จริงๆแล้วน้ำมันมะกอกโดยเฉพาะ extra virgin บางคนเนี่ยถึงกับเรียกว่าเป็นน้ำมันที่ใช้ทอดระดับพรีเมียมด้วยซ้ำและน้ำมันรำข้าวยังมีสารตัวเด่นด้วยก็คือ gamma oryzanol แล้วก็ไฟโตสเตอรอลที่จะช่วยในการลด LDL cholesterol ได้อีก เรารู้ว่ากรดไขมันอิ่มตัวจะสัมพันธ์กับการเพิ่มขึ้นของ LDL cholesterol ในเลือด สมาคมโรคหัวใจอเมริกาก็บอกเลยนะครับว่าไม่แนะนำให้ใช้น้ำมันมะพร้าว ถ้าผมหยุดเรื่องน้ำมันมะพร้าวแค่นี้นะครับ แฟนๆน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะต้องมีคำถามมาแย้งผมมากมายแน่ๆเลย น้ำมันมะกอกกับน้ำมันรำข้าวก็จะมีคำถามว่าแล้วเราจะเลือกตัวไหนดีล่ะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่หมอบอกเล่า คลิปนี้ผมจะพามารู้จักกับน้ำมัน 3 ชนิดนะครับ 3 อันเนี้ยจะเป็นตัวแทนจากน้ำมันจากฝั่งตะวันตกก็คือน้ำมันมะกอก แล้วก็ตัวแทนจากฝั่งตะวันออกแท็กทีมกัน 2 อันครับ ก็คือน้ำมันรำข้าวแล้วก็น้ำมันมะพร้าว เรามาดูส่วนประกอบและก็คุณสมบัติที่โดดเด่นของน้ำมันแต่ละตัวกันครับ ซึ่งคุณสมบัติที่ผมจะโฟกัสในคลิปนี้ก็คือเรื่องของการเพิ่มหรือว่าการลดไขมันในเลือด แล้วก็เรื่องของการเกิดไขมันอุดตันในเส้นเลือด เพราะเป็นเรื่องที่คนสนใจแล้วก็พูดถึงกันมาก ถ้าใครที่ยังไม่แน่ใจว่าน้ำมันแต่ละตัวเนี่ยดียังไง แล้วก็เอาไปใช้ปรุงอาหารอะไรได้บ้าง เหมาะกับใคร และน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันรำข้าวเนี่ยนะครับ จะสู้น้ำมันมะกอกได้หรือเปล่า เรามาดูคลิปนี้กันครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้ subscribe รบกวน subscribe เป็นกำลังใจให้หมอออกด้วยนะครับ ดูคลิปแล้วอยากจะพูดคุยอะไรเขียนเม้นต์มาได้เลยนะครับ หรือใครที่เป็นแฟนน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว หรือน้ำมันมะพร้าว ถ้ากินอยู่ก็เขียนมาคุยกันได้ครับ ผมขอเริ่มที่น้ำมันมะกอกครับ น้ำมันมะกอกเนี่ยเรียกว่าเป็นส่วนประกอบหลักในอาหารเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งอาหารเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นอาหารที่ดีกับสุขภาพอย่างมาก แล้วก็เป็นอาหารที่ยูเนสโกครับจัดเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเลยทีเดียว น้ำมันมะกอกนะครับเป็นน้ำมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว หรือที่เรียกว่ามูฟามีกรดไขมันตัวนี้สูงมาก โดยเฉพาะกรด oleic จะเจอประมาณ 50-80% มากน้อยขึ้นอยู่กับเกรดของน้ำมัน จะมีคุณสมบัตินะครับก็คือช่วยลดระดับ LDL cholesterol หรือว่าไขมันไม่ดีนั่นเอง ต้านการอักเสบ และถ้ายิ่งเป็นแบบสกัดเย็นแบบ extra virgin ก็จะมีพวกสารต้านอนุมูลอิสระพวก polyphenol หรือว่าวิตามินต่างๆ สูงกว่าแบบปกติทั่วไป ปกติใช้น้ำมันมะกอกทำอะไรครับ คนส่วนใหญ่ก็จะใช้ในการทานกับสลัด หรือว่า dip ทานกับขนมปัง เคยสงสัยไหมครับว่าถ้าเราเอาน้ำมันมะกอกมาใช้ผัดหรือทอดได้ไหมคำตอบคือใช้ได้ครับ แต่ถ้าเราเอาน้ำมันมะกอกมาโดนความร้อนสูงๆ โดยเฉพาะถ้าเป็นเกรด extra virgin พวกสารที่มีประโยชน์เช่นพวก polyphenol สารพวกนี้ก็จะลดลงครับ มีการทดลองเอาน้ำมันมะกอกแบบ extra virgin มาเลียนแบบการให้ความร้อนแบบผัดที่ 120 แล้วก็ 170 องศาเซลเซียส ปรากฏว่าที่ 120 องศาเซลเซียส สาร polyphenol เนี่ยจะลดลง 40% แล้วก็ที่ 170 องศาเซลเซียสเนี่ยจะลดลงไปถึง 75%ดูเหมือนจะลดเยอะใช่ไหมครับ แต่เพราะว่า extra virgin เนี่ยมีสารพวก polyphenol สูงมาก เพราะฉะนั้นถึงแม้จะลดขนาดเนี้ยก็ยังผ่านเกณฑ์คุณภาพของสหภาพยุโรปอยู่ดี มีอย่างหนึ่งที่คนกลัวกันนะครับ ก็คือการผัดทอดด้วยความร้อนสูงๆเนี่ยจะทำให้เกิดสารอันตรายหรือว่าสารก่อมะเร็งได้ไหมผมว่าความเชื่อนี้อาจจะมาจากการที่เราใช้น้ำมันมะกอกนะครับ โดยเฉพาะ extra virgin ที่มีจุดเกิดควันต่ำพอให้ความร้อนปุ๊บผัดหรือทอดควันก็จะขโมงเลยทีเดียวเราก็กลัวว่าอุ๊ยน้ำมันสลายตัวแล้ว น่าจะเกิดสารก่อมะเร็ง ซึ่งอันนี้เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องซะทีเดียวครับ จุดเกิดควันต่ำไม่ได้เกี่ยวกับสารก่อมะเร็งทีเดียวนัก เพราะน้ำมันมะกอกมีสารพวกต้านอนุมูลอิสระแล้วก็พวก polyphenol สูงมากก็เลยช่วยยับยั้งสารไม่ดีพวกนี้ได้ในระดับหนึ่ง มีการทดสอบนะครับ เอาน้ำมันมาให้ความร้อน แล้วดูว่ามีสารที่ไม่ปลอดภัยถึงเกณฑ์ที่กำหนดเมื่อไหร่ พบว่าน้ำมันดอกทานตะวันใช้เวลา 17 ชั่วโมง แต่น้ำมันมะกอกต้องให้ความร้อนถึง 33 ชั่วโมงกว่าจะมีสารที่ไม่ปลอดภัยถึงเกณฑ์ เห็นว่าน้ำมันมะกอกนะครับจะทนกว่าน้ำมันดอกทานตะวันเยอะเลย จริงๆ แล้วน้ำมันมะกอกโดยเฉพาะ extra virgin บางคนเนี่ยถึงกับเรียกว่าเป็นน้ำมันที่ใช้ทอดระดับพรีเมียมด้วยซ้ำ คือนอกจากจะปลอดภัยแล้วนะครับ ยังมีกรดไขมันแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระที่มีประโยชน์ด้วย แต่ก็นะครับ ปกติคงไม่มีใครเอาน้ำมันมะกอกมาใช้ทอดเท่าไหร่ เพราะว่าอันที่หนึ่งก็คือราคาแพงกว่าน้ำมันใช้ทอดอย่างอื่น และที่สำคัญก็คือการให้ความร้อนเนี่ยจะทำให้สารต้านอนุมูลอิสระ และก็วิตามินเนี่ยหายไปโดยไม่จำเป็น ต่อมาเรื่องน้ำมันรำข้าว น้ำมันตัวนี้มีสัดส่วนของมูฟาหรือว่ากรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว แบบที่มีในน้ำมันมะกอกเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าพูฟาหรือว่ากรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนด้วย มีในระดับที่ใกล้ๆกันนะครับ ก็คือ oleic MUFA จะมีประมาณ 40-45% แล้วก็ linoleic PUFA จะมี 30-40% ซึ่งก็จะช่วยในการลด LDL cholesterol ได้ และน้ำมันรำข้าวยังมีสารตัวเด่นด้วยก็คือ gamma oryzanol แล้วก็ไฟโตสเตอรอลที่จะช่วยในการลด LDL cholesterol ได้อีก น้ำมันรำข้าวเป็นน้ำมันที่สามารถเอามาใช้ในการผัดหรือการทอดแบบปกติทั่วไปได้ครับ อย่างที่ว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยนะครับมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน linoleic acid ประมาณ 30-40% เพราะฉะนั้นถ้าเก็บรักษาไม่ดี เช่นถูกแสงแดดโดยตรงเป็นเวลานาน หรือใช้ในการทอดที่อุณหภูมิสูงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทอดเป็นเวลานาน ก็มีโอกาสที่จะเกิดสารไม่ดีกับสุขภาพได้ เช่นพวกไฮโดรเพอรอกไซด์หรือว่าอัลดีไฮด์อย่างนี้เป็นต้น และถ้าใช้น้ำมันซ้ำๆก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดสารก่อมะเร็งได้ง่ายกว่าน้ำมันมะกอก อีกอย่างหนึ่งก็คือกรดไขมันลิโนเลอิกเป็นโอเมก้า6 ซึ่งถ้าเรากินพวกโอเมก้า6 มากๆ โดยที่ไม่ค่อยกินโอเมก้า3 คือมีสัดส่วนของโอเมก้า6 ต่อโอเมก้า3 สูงมากเกินไป ก็อาจจะเพิ่มความสัมพันธ์กับการเกิดการอักเสบเรื้อรังภายในร่างกายได้ ส่วนน้ำมันมะพร้าว น้ำมันตัวนี้มีกรดไขมันอิ่มตัวสูงมากครับ ประมาณ 80-90% แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นกรดลอริก ซึ่งเป็นกรดไขมันสายกลางไปทางยาว กรดไขมันแบบนี้จะดูดซึมได้เร็ว เผาผลาญได้เร็ว แล้วก็ไม่ค่อยสะสมในร่างกายเท่าไหร่ เพราะน้ำมันมะพร้าวมีกรดไขมันอิ่มตัวสูงมากอย่างที่ว่าครับ จึงค่อนข้างคงตัวกับความร้อน จึงเหมาะกับการผัดและก็การทอด เรารู้ว่ากรดไขมันอิ่มตัวจะสัมพันธ์กับการเพิ่มขึ้นของ LDL cholesterol ในเลือด สมาคมโรคหัวใจอเมริกาก็บอกเลยนะครับว่าไม่แนะนำให้ใช้น้ำมันมะพร้าว ส่วน Heart Foundation ก็เขียนในบล็อกเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันมะพร้าวนะครับ ระบุว่าน้ำมันมะพร้าวมีกรดไขมันอิ่มตัวสูง เพราะฉะนั้นจึงแนะนำให้ใช้น้ำมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงแทน ส่วนองค์การอนามัยโลกนะครับไม่ได้ระบุถึงน้ำมันมะพร้าวตรงๆ แต่ก็บอกว่ามีการทำวิจัยแบบ RCT ในเด็กๆ เขาพบว่าถ้าจะให้ไขมันในเลือดอยู่ในระดับที่ดีที่เหมาะสม ไม่ควรกินไขมันอิ่มตัวมากกว่า 10% ของพลังงานทั้งหมด ถ้าผมหยุดเรื่องน้ำมันมะพร้าวแค่นี้นะครับ แฟนๆน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะต้องมีคำถามมาแย้งผมมากมายแน่ๆเลยคือเรารู้ว่า LDL cholesterol ที่สูงขึ้นเนี่ยสัมพันธ์กับภาวะไขมันอุดตันในเส้นเลือด แต่ก็มีคนบอกอย่างนี้ครับว่า LDL cholesterol ที่เกิดจากน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเป็น LDL cholesterol ขนาดใหญ่ งานวิจัยหลายปีหลังเนี่ยบอกเลยครับว่า LDL cholesterol ขนาดใหญ่ไม่น่ากลัวเท่าขนาดเล็กในแง่ของการทำให้เกิดไขมันอุดตันในเส้นเลือด อีกอย่างนะครับก็คือน้ำมันมะพร้าวเนี่ยก็เพิ่ม HDL cholesterol หรือที่เรียกกันว่าไขมันดีได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวในเรื่องของการกินน้ำมันมะพร้าวเขาว่าอย่างนี้นะครับ คราวนี้ก็มีคนตั้งข้อสังเกตแย้งแบบนี้เหมือนกัน เขาบอกว่า LDL cholesterol จากน้ำมันมะพร้าวขนาดใหญ่มีความเสี่ยงน้อยกว่าก็จริง แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่อุดตันเลย และอย่าลืมเรื่องของปริมาณและก็ระยะเวลาก็สำคัญด้วย ต่อให้ขนาดใหญ่ แต่ถ้าปริมาณเยอะแล้วก็ต่อเนื่องเป็นเวลานาน ความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้นส่วนระดับ HDL cholesterol หรือที่เรียกกันว่าไขมันดีเนี่ยนะครับ HDL cholesterol ที่เพิ่มขึ้นจากอาหารหรือยาเนี่ยการศึกษาทางคลินิกสรุปว่าไม่ได้เชื่อมโยงโดยตรงกับการช่วยลดความเสี่ยงของเส้นเลือดอุดตัน เพราะการลดความเสี่ยงของเส้นเลือดอุดตันที่ถูกต้องจริงๆก็คือการลด LDL cholesterol แบบเป็นประจำและต่อเนื่องแบบนี้มากกว่าครับ น้ำมันมะพร้าวเป็นน้ำมันที่คนถกเถียงกันยังไม่จบนะครับ เชื่อไหมครับมีการสำรวจเลยนะครับว่าคนทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยจะบอกว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยดีกับสุขภาพ แต่ถ้าหมอหรือว่านักวิชาการหลายคนก็จะบอกว่าน้ำมันมะพร้าวควรหลีกเลี่ยงนะ ผมเลยพยายามไปหามาครับว่าจริงๆแล้ว end point ของเรื่องนี้ก็คือถ้า LDL cholesterol สูงขึ้นสิ่งที่เรากลัวกัน อันนึงก็คือเรื่องของไขมันอุดตันในเส้นเลือด ก็เลยไปดูว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะทำให้เกิดไขมันอุดตันในเส้นเลือดไหม ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทั้งเรื่องของน้ำมันมะพร้าว เรื่องของการกินเนื้อมะพร้าว หรือว่าการกินกะทิ พวกเนี้ยไม่มีหลักฐานอย่างชัดเจนในคน ไม่มีหลักฐานแบบ RCT อย่างชัดเจนที่ยืนยันว่าจะทำให้เพิ่มไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้ เพราะฉะนั้นด้วยหลักฐานที่มีอยู่ตอนนี้น้ำมันมะกอกและน้ำมันรำข้าวเนี่ยก็เลยเป็นน้ำมันที่เหมาะกับคนที่มีภาวะ LDL cholesterol ในเลือดสูง แล้วก็อาจจะเหมาะกับคนปกติทั่วไปที่ต้องการดูแลเรื่องของระดับไขมันในเลือด ส่วนน้ำมันมะพร้าวนะครับที่ทำให้ LDL cholesterol เพิ่มขึ้น การเพิ่มขึ้นเนี่ยจะเป็นสาเหตุของภาวะไขมันอุดตันในเส้นเลือดในคนหรือเปล่า ก็ต้องตามดูกันต่อไปครับ ถ้าถามผมในฐานะที่เป็นหมอก็ต้องบอกว่าควรหลีกเลี่ยงไปก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงอยู่แล้วครับ คราวนี้ระหว่างน้ำมันมะกอกกับน้ำมันรำข้าว ก็จะมีคำถามว่าแล้วเราจะเลือกตัวไหนดีล่ะ ในแง่ของไขมันในเลือดนะครับ มีการศึกษาพบว่าน้ำมัน 2 ตัวนี้ลด LDL cholesterol ได้ไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ ส่วนในเรื่องของการกินสด หรือว่าการศึกษาทางคลินิก น้ำมันมะกอกมีหลักฐานที่เยอะกว่ามากครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติให้ผมเลือก ผมก็จะเลือกทั้ง2แบบครับ ผมจะกินสดดิบกินกับขนมปัง หรือว่ากินกับสลัดก็จะใช้น้ำมันมะกอก ส่วนถ้าใช้ในการผัดหรือว่าทอดเบาๆก็จะใช้น้ำมันรำข้าวครับ ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะไม่ยากไป เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนุกมากครับ ผมไปหาข้อมูลมา ดูไปดูมาหลายอันก็ยังมีการถกเถียงกันอยู่ แต่ผมก็พยายามดูภาพรวมแล้วก็สรุปมาให้ฟังในคลิปนี้นะครับ รบกวนช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่สนใจด้วยนะครับ ใครที่มีความเห็นข้อเสนอแนะก็เขียนกันเข้ามาได้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ